ศิวกร นอนนาครับผม วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตยายงามนะครับผม ยายงาม ยายงามวันนี้ได้หยังมา ยายงาม อ๋อ หญ้านะครับ หญ้า หญ้า ไปเกี่ยวหญ้ามานะครับ หญ้าของเจ้าเนม ได้หญ้ามานะครับผม ไปเกี่ยวหญ้ามาจะให้วัว นี่หญ้ากับกระถิน นี่ครับผม ยายงามนะครับ นี่นะครับ ยายงามอายุ 70 กว่าแล้วนะครับผม ยังแข็งแรงอยู่นะครับ 72 แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายงามด้วยนะ นี่นะครับผม ถ้าสงสารคนแก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนแก่ด้วยนะ นี่นะครับ ยายงามนะ หานู่นหานี่มาให้วัวกินนะครับ โอ้ วัวกินใหญ่เลยครับผม เจ้าเนมก็อยู่นู่นนะครับ เจ้าเนม เจ้าเนม เร็วๆ ลงมาเร็ว ลงมาดูวัวนี่ โอ้โห นี่มีกระถินด้วยนะครับ มีกระถินด้วย ใส่รองเท้าด้วยนะ มาหาย่านะ ใส่รองเท้าด้วย นี่ครับ
ย่านมันไปนั่น
อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ นี่นะครับผม อีกสองตัวนะครับ อีกสองตัวปล่อยออกไปแล้วนะครับ อยู่นู่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ สองตัวนะ เจ้าเนมก็อยู่นู่นนะครับ เจ้าเนม มายืนอยู่ตรงนี้ ระวังมันชนเด้อ มันสิชนตัวได้ นี่ เจ้าเนมมาแล้วนะครับ เจ้าเนมอยู่นี่นะครับ มันจะมาทำอะไรกับย่านะครับ เจ้าเนมมานะ ไปยืนใกล้ๆวัวหน่อย ไปยืนใกล้ๆ ใกล้ๆเจ้าหน่อย เถิบๆ ตีเลย มันไม่กล้าเข้าไปนะครับ มันไม่กล้าเข้าไปนะครับผม ดูนะครับผม เจ้าเด็กน้อย คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับผม นี่นะครับ เจ้าเด็กกับเจ้าเด็กเลี้ยงวัวนะครับ นี่นะครับ เจ้าเด็กเลี้ยงวัวกับวัวนะครับผม นะครับ วัวกินหญ้านะครับ วัวกินหญ้าใหญ่เลยนะครับผม ยายงามเอามาจากบ้านนะครับ นี่นะครับ เจ้าเด็กนี้ก็ นี่นะครับ กำลังจะขยับขยับเข้าไปอีกนะครับผม เนาะ นะครับ ดูนะครับ อย่าเข้าไปใกล้มันมากนะเนมนะ เดี๋ยวมันจะกัดนะ ไอ้มันจะเตะเอานะ ชนนะเนมนะ ตายนะ เออ อย่าขยับไปใกล้นะ มันจะชนเอานะ ตามติดชีวิตยายงามครับผม มาตามติดชีวิตยายงามเลยวันนี้ วันนี้เราจะตามติดชีวิตยายงามนะครับ ย่านะครับ วันนี้นะครับ ย่ากับเจ้าหลานนะครับ สองคนนะครับผม เป็นหลานรักของย่านะครับผม ก็น่าจะรู้นะครับ มรดกจะตกเป็นของใครนะครับ นี่นะครับ ของบักนี่หมดเลยนะครับผม ที่ไร่ที่นาก็ของบักนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ไป ตามติดชีวิตย่านะครับ ย่าจะพาไปไหนวันนี้ อ๋อ ย่าจะตามติดย่านะครับ วันนี้กับเจ้าเนม กับเจ้าเนม วันนี้จะตามติดภารกิจย่านะครับ ย่าจะไปรดต้นไม้นะครับผม
ตะกี้มันใช้น้ำอยู่ในหมู่
ไป
เหล็กอันน่ะก็บ่เอามาสอดใส่ในหมู่นี่
จ้า เอาแล้วทำไมไม่ใส่หมวกล่ะ อันนี้หมวกอันนี้มีป่ะเนี่ย โอ้ ไม่มีหมวกแล้วนี่ ไปหาหมวกใส่หมวกกับพ่อก่อนไป แล้วค่อยตามลุงมานะ นี่นะครับ ย่าก็กลัวว่าจะเตะ นี่นะครับ
นี่มันแช่น้ำอยู่ในนี้
อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวกลัวเด็กน้อยเตะนะ ยายงามก็เริ่มจมแล้วนะครับผม เราจะมารดน้ำต้นไม้นะ มื้อนี้ มื้อนี้ติดตามชีวิตยายงาม โอ้ นี่นะครับ รดน้ำต้นกล้วย กล้วยบ่งามเนาะ ยายงามเนาะ นี่ บ่ค่อยงามปานใดเนาะ
โอ้ย บ่มางาม ก็บ่ปลูกดอก
บ่ได้ปลูกอีกแล้วนะครับ
กล้วยนี่มันสุกเขียวแล้ว
กล้วยสุกเขียว
กล้วยน้ำว้านะ
ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้า
กล้วยอันนั้นนะ ตองอันนั้นเลย
โอ้ มดแดงไฟก็เต็มเลย
ก็หลายเลยแท้จังหวะ เมื่อยปีกเมื่อยคน
นี่นะครับ ภารกิจ
มาหดอันนี้
ภารกิจรดน้ำกล้วยนะครับ หมากบวบกัดเป็นแล้วครับ หมากบวบ นะครับ ติดตามภารกิจชีวิตยายงาม นี่นะครับผม เราจะติดตามภารกิจยายงามวันนี้นะครับผม นี่ครับ ยายงามก็คือแกวเก่านะครับ แกวที่ยั่งยืนนะครับผม เจ้านีมก็อยู่นู่นนะครับ เจ้านีมก็อยู่นู่นนะครับผม
ว่ามันมานั่งอยู่ที่สนามมัน มันบ่ลม มันบ่เย็น
ไปนู่นแล้วครับ ยายงามครับผม ตักน้ำนะครับ ตักน้ำมารดน้ำต้นไม้นะครับ รดต้นนู่นต้นนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับ ภารกิจยายงามวันนี้
บ่มีน้ำ
น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว นี่มันจะออกรวงแล้ว ออกข้าวแล้วนะครับผม นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ชีวิตคนแก่คนหนึ่งนะครับ <laughs> ยายงามครับผม นี่นะครับผม ทำอยู่อย่างนี้แหละครับผม ปกติก็ช่วยแกอยู่นะครับ วันนี้ก็ไม่ช่วยแล้วกัน เป็นตากล้องแล้วกันนะครับผมเนาะ มีแต่เจ้านีมนะครับ เจ้านีมอยู่นู่น เจ้านีมไปช่วยย่าหรือแม่เจ้านีม มันไม่ไปช่วยย่าแล้ว นี่นะครับผม
น้ำเขาก็บ่ได้หลายแล้วนะ
นี่นะครับ น้ำอยู่นี่มัน เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันแห้งนะครับผมเนาะ ก็จะสูบน้ำใส่อยู่นะครับ แต่ยายงามก็อยากทำนะครับ ออกกำลังกาย